สมิงพระรามแต่งกายเงยอย่างนายทหาร
สวัสดีครับ ผมนายพงศกร ถินสูงเนิน รหัสนิสิต 55010612016
ดิฉันนางสาวนันทวรรณ ศรีพัก รหัสนิสิต 55010612003 ค่ะ
สมิงพระรามแต่งกายเงยอย่างนายทหาร สมิงพระราม แต่งกายเงยอย่างนายทหาร ล้วนเครื่องพระราชทานชาญชัย สีเอย
ระนายอระนายเอยเอย
สอดสวมเสื้อชมพู เงยเนื้อดูดี สอดสวม เสื้อชมพู เงยเนื้อดูดี คลิปริม รูจี สี สุวรรณเอ่ย
ระนายอระนายน้อยเอ้ย
โพกผ้าสีชมพู เงยชูเชิด โพกผ้า สีชมพู เงยชูเชิด ริมทองพริ้งเพลิด เชิดชัน
ระนายอระนายน้อยเอ้ย
ใส่กำไลทองเนื้อก้าวเอยพราวพัน ใส่กำไล ทองเนื้อก้าว เอยพราวพัน ดังวงจันทร์ งามสับ ประดับประดาเอย
ระนายอระนายน้อยเอ้ย
แหวนสอดกอยล้วนแล้ว เอ่ยนวรัตน์แหวนสอดกอย ล้วนแล้วเอ่ยนวรัตน์ แจ่มจรัสเพียงดาวชาย พรายเวหาง
เรนายโอ เรนายโอยเอย
ดาบสะพายแรงอาสอด ยอดสัตรา ดาบสะพาย แรงสอด ยอดสัตรารำทวนขี่ม้า มาโรมรัน